รหัสไว้แล้วกดได้เลยหนึ่ง แล้วก็กดโอเคนะครับแล้วก็หมุน ก็สามารถปลดล็อกได้การปลดล็อกก็คือจะมีตัวนี้นะฮะเป็นตัวบอกของ SATA ดันล็อก ดัน มันสามารถเปิดปิดด้านข้างได้นะครับอ่านี่นะฮะเรายกขึ้นมา สามารถเก็บด้านข้าง ได้วัสดุต้องบอกว่าชั้นดีนะครับแล้วก็มีด้านหน้านะก็จะเป็นกระเป๋า แบบซิป เก็บอุปกรณ์ได้หลากหลายนะครับตัวนี้ก็จะใส่พวกตลับเมตรสวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับอยู่กับพี่ดนัยใจดีเช่นเคยนะครับคลิปนี้พี่ดนัยอยู่กับแบรนด์ของ SATA นะครับที่อยู่ข้างหลังพี่ดนัยนี้นะครับก็คือตู้เก็บเครื่องมือของแบรนด์ SATA นะครับซึ่งมีหลากหลายรุ่นมากเลยวันนี้พี่ดนัยจะพามาดูว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับซึ่งแบรนด์เครื่องมือของแบรนด์ SATA นะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะฮะแล้ววันนี้นะครับพี่ดนัยบอกได้เลยว่าพี่น้องจะได้เห็นตัวตู้เก็บเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยน่าใช้หลายรุ่นมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บเครื่องมือแบบล้อลากแบบรถเข็นธรรมดาหรือว่าตัวเป็น Limited Edition นะครับครบจบในที่เดียวแน่นอนครับวันนี้อย่าพลาดนะครับเดี๋ยวตามพี่ดนัยไปรับชมกันได้เลยครับเดี๋ยวพี่ดนัยพามาดูรุ่นแรกกันเลยนะครับตัวนี้เป็นกระเป๋าเครื่องมือของแบรนด์ SATA นะครับตัวนี้ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะราคาเซ็ตนี้ทั้งกระเป๋าเลยนะครับแบบมีล้อลากแบบนี้อยู่ที่ สามพันแปดสิบสอง บาทนะครับมีซิปด้านหน้าด้านหลัง ก็จะมีเป็นแบบล้อลากให้เรียบร้อยนะครับผมนี่เลยของแบรนด์ SATA เดี๋ยวพี่ดนัยพามาดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่านี่นะครับ เปิดขึ้นมานะก็จะเป็นด้านในก็จะเป็นกระเป๋าลึกแบบนี้เลยนะครับ วัสดุต้องบอกว่าชั้นดีนะครับแล้วก็มีด้านหน้านะก็จะเป็นกระเป๋า แบบซิป เก็บอุปกรณ์ได้หลากหลายนะครับตัวนี้ก็จะใส่พวกตลับเมตรหรือว่าอะไรที่เป็นตัวเกี่ยวสามารถใส่ตรงนี้ได้เลย นะฮะ ส่วนด้านข้างก็มีนะครับส่วนด้านข้าง ด้านข้างก็สามารถเก็บได้เหมือนกันอ่าต้องบอกว่าครบนะครับตัวนี้ แต่ว่าวัสดุต้องบอกว่าใช้งานได้อย่างทนทานแน่นอนครับดูแล้วเนี่ย ราคา สามพัน พี่ดนัยคิดว่าราคาถือว่าโอเคนะถ้าสำหรับแบรนด์ SATA นะครับผม มาต่อกันที่ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นรถเข็นนะครับเป็นชั้นวางของนะครับผมตอนนี้ก็จะมีมือจับอย่างดีนะตอนนี้ต้องบอกว่างานเชื่อมงานอะไรทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมในรถเข็นนี่นอกจากข้างบนแล้วก็จะมีลิ้นชักหนึ่งลิ้นชักนะครับ สามารถใส่ของเก็บแล้วก็มีกุญแจล็อกในลิ้นชักได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับของแบรนด์ SATA ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาทนั่นเองนะครับต้องบอกว่าตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับอู่รถยนต์หรือว่าเป็นโรงงานที่เอาไว้เก็บเครื่องมือที่ต้องการประกอบ ก็สามารถใช้แบรนด์ SATA ในรุ่นนี้ได้นะครับผมส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นทั่วไปนะครับผมก็จะเป็นตู้เก็บเครื่องมือทั่วไปเหมือนแบรนด์อื่นนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเจ็ดชั้นนะครับมีมือจับ ให้ เป็นยางกันลื่นอย่างดีเลยนะครับตรงนี้ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถมาจับจองได้นะ รุ่นนี้พี่ดนัยบอกได้เลยว่าเหมาะกับช่างออฟฟิศโดยตรงนะครับผมตัวนี้เป็นแบบ เจ็ด ชั้นนะ แล้วตู้เก็บเครื่องมือรุ่นนี้นะฮะพี่ดนัยอยากนำเสนอมากเลยนะครับ เพราะว่าถูกออกแบบมาเป็นแบบว่า digital door lock นะครับผมราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกสิบห้า บาทนะครับ การใช้งานก็จะใช้การปลดล็อกนะครับ อย่างเช่นถ้าเราตั้งรหัสไว้เรากดได้เลยหนึ่ง แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็หมุน ก็สามารถปลดล็อกได้ การปลดล็อกก็คือจะมีตัวนี้นะฮะ เป็นตัวบอกของ SATA ดันล็อก ดัน ตัวนี้การปลดล็อกก็จะมีตัวนี้นะฮะ บอกว่าให้ดันไปด้านนี้แล้วก็ดึงออกมาได้เลย อ่า นี่ก็คือแบบเจ็ดชั้นนะครับผม ดันแล้วก็ดึงนะ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นตัวถัง ใหญ่มาก แล้วของแบรนด์ SATA ก็จะมีตัวโฟมแบบนี้นะฮะ กันกระแทกให้ทุกช่องนะครับผม ก็ดีมากๆ ถ้าเราจะปิดเราก็หมุนล็อกกลับมา ตัวนี้ก็ไม่สามารถ ดึงออกมาได้ละ เพราะว่ามีการล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะฮะ ตัวนี้รุ่นนี้พี่ดนัยบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ก็จะเหมาะมากๆนะฮะ กับคนที่มีเครื่องมือสำคัญนะครับ หรือว่าต้องการการเก็บที่ต้องการความปลอดภัย ก็จะใช้รุ่นนี้เป็นดิจิตอลได้นะครับ ต้องใส่รหัสผ่านถึงจะเปิดได้นั่นเองนะครับผมส่วนรุ่นถัดมานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบสองลิ้นชักนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ซึ่งข้อดีและข้อแตกต่างของรุ่นนี้นะฮะ มันสามารถเปิดปิดด้านข้างได้นะครับ อ่า นี่นะฮะ เรายกขึ้นมา สามารถเก็บด้านข้าง ได้ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะใช้กุญแจในการเปิดนะครับ นี่ ล็อก แล้วก็เปิดลงมาอย่างนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเก็บพวกแบบไขควงหรืออะไรที่ต้องการการเสียบหรือว่าการห้อยได้นะครับ นี่ถูกออกแบบมาแล้วก็ป้องกันการสูญหายหลังจากเราใช้งานเสร็จเราก็ปิดปั๊บ แล้วก็ล็อก ป้องกันการสูญหายได้นะครับ ตัวนี้ส่วนลิ้นชักก็จะมีสองลิ้นชักนะครับผมนี่ลิ้นชักสองลิ้นชัก ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้นะ ตัวนี้ก็เหมาะมากๆนะครับ กับอู่รถยนต์เหมือนกัน หรือว่าช่างออฟฟิศก็เหมาะเหมือนกันครับผมรุ่นนี้พี่ดนัยบอกว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์นะ สุดยอดมากนะครับของแบรนด์ SATA ส่วนทางด้านรุ่นนี้นะฮะเป็น Limited Edition นะครับ รุ่นนี้เหมาะมากๆนะฮะกับอู่รถยนต์เพราะว่ามีตัว stack เอาไว้แบบ ห้อยตัวเครื่องมือได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้แถมไปทั้งชุดเลย แล้วก็เป็นสีดำนะครับ เป็น Black Edition นะครับ การปลดล็อกก็อยู่ที่ด้านข้างเหมือนเดิมนะฮะ ปลดล็อกแล้วก็ดึงออกมานะครับ สุดยอดมากฮะตัวนี้ข้อดีก็คือเหมาะมากๆกับอู่ซ่อมรถยนต์นะฮะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมมากๆ แล้วก็เป็น limited นะ ไม่ได้มีออกมาทำเยอะนะฮะ มีจำนวนจำกัดนะฮะ หมดแล้วหมดเลยนะ รุ่นนี้ก็คือตัว Black Edition นั่นเองครับผม และนอกจากสีเขียวแล้วก็ Black Edition นะฮะ ก็ยังมีสีแดงนะครับ สีแดงตัวนี้เป็นรุ่น ห้า ชั้นนะครับผม ตัวนี้ต้องบอกว่า สวยงามมากๆนะฮะสีแดง ตัวนี้รุ่น ห้า ชั้นนะแต่ว่าสีแดงตรงนี้ก็คือมี การปลดล็อกที่จากกุญแจหมุนจากตรงนี้อย่างเดียวนะครับผม แล้วก็สามารถดึงออกได้เลย ดูด้านข้างครับหรือใครต้องการตู้ขนาดใหญ่นะครับในรุ่นนี้นะฮะก็จะมีการลิ้นชักที่แบ่งแยกออกมาให้กับพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่มีลิ้นชัก ย่อยด้วยแล้วก็มีลิ้นชัก ใหญ่ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็จะมี รุ่นสีแดงตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบ สิบเอ็ด ลิ้นชักนะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆฮะรุ่นนี้พี่ดนัยแนะนำเลยครับผมรุ่นนี้ถ้าใครมีของเยอะนะหรือว่าออฟฟิศช่างต้องการเก็บเยอะๆแล้วก็ ต้องการสีเด่นๆตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับผม และทั้งหมดนี้นะฮะคืออาณาจักรตู้เก็บเครื่องมือช่างของแบรนด์ SATA นะครับที่ HARDWAREHOUSE ของเราคัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขานะครับหรือว่าพี่น้องท่านไหนไม่สะดวกนะฮะชอบรุ่นไหนก็เดี๋ยวพี่ดนัยทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสามารถเข้าไปแล้วก็พูดคุยกับแอดมินได้เลยเรามีการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยครับแต่ว่าอาจจะมีค่าจัดส่งนิดนึงนะฮะเพราะสินค้าเป็นสินค้าใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้เข้าไปจับจองและก็เข้าไปสัมผัสได้ที่ HARDWAREHOUSE ได้ทุกสาขาครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ